แม่ฮะ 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 รถจอตัวรถจอตัวแทนที่เราจะเอาข้อมูลแม่กันมา อ่า อ่า วันนี้คุณแม่มาด้วยนะฮะ ว้าว มามามา คุณแม่ ต้องร้องเพลงด้วยกันนะ โอเคไหม เมื่อสักครู่ทุกคนยังไม่ร้องเพลงเลยนะเดี๋ยวขออนุญาตเชิญคุณภูมินะฮะ โอ้ โอ้
เก่งมาก อืมไม่เป็นไรเลย
เก่งของแม่
แล้วคุณแม่บอกผมมานะครับว่า วันนี้แม่เตรียมเพลงหนึ่งเพลง ที่อยากจะมาร้องให้ภูมิด้วย และให้กับทุกคน
โอ้ย
今天他妈妈也准备了一首歌，想唱
ก่อนที่แม่จะร้องแม่อยากพูดอะไร
给他听ได้เลยครับ
ขอครึ่งชั่วโมง
ขออนุญาต ได้ ได้ครับแม่ แต่ขออนุญาตเรียนเชิญแม่แม่ภูมิมุฟตรงกลางนิดนึงครับ โอเค ได้เลยฮะ
แม่อยากอวยพรให้ลูกของแม่ ภูมิทำได้เสมอ แม่รักภูมิที่สุด รักมาก
แล้ว
ถึงมาดี
ก็ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณแฟนคลับทุกคนนะคะ เพราะถ้าไม่มีแฟนคลับก็ไม่มีภูมิลูกแม่ยืนอยู่ตรงนี้ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณที่รักลูกแม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ
คุณแม่ครับมีคำคำหนึ่งบอกไว้ว่า พรใดก็ไม่เท่าพรของ บิดามารดา ช่วยอวยพร น้องนิดหนึ่งได้ไหมครับ
ขอให้ภูมิประสบความสำเร็จนะลูก อย่าลืมความรักของแฟนคลับนะคะ อืม ขอให้ลูกไม่ว่าจะทำอะไร แม่ยืนอยู่ข้างหลังเสมอ ก็วันนี้เป็นวันดีไม่ร้องไม่ร้องก็พูดไม่ออกขอบคุณมาก แล้วก็เพลงที่แม่จะร้อง เป็นเพลงที่ความหมายดีมากๆ เพราะที่สุดในโลก
他说
ร้องให้ลูกชาย
คุณแม่ฮะอ่าเพลงมา他妈妈说接下来的他妈妈要唱这首歌，它的含义是非常非常的好的，希望你们认真的听。เพลงต่อไปนี้ที่คุณแม่บอกว่า คุณแม่อยากจะเก็บเพลงนี้มาเซอร์ไพรส์ภูมิ และคุณแม่บอกว่าคุณแม่แอบฝึกร้องมาเป็นเดือนเลย อยากให้ทุกคนตั้งใจฟัง ถ้าพร้อมแล้ว
ให้ภูมิไปซับน้ำตา
ไว้ให้ผมซับน้ำตาเลย standby เลยเหรอ อ๋อ ตั้งใจฟังนะ ถ้าพร้อมแล้ว ขอมอบเพลงนี้กับคุณแม่ครับ เอาเลยแม่
อะไร
ตั้งใจฟังนะ
เอานะ
ครับแม่ แม่ระวังติดลิขสิทธิ์นะแม่ ดนตรีไม่ต้อง คิดว่าตามแม่ไม่ทันแน่นอน
ร้องสดค่ะ
สาม ร้องสดจริงๆนะ ร้องสดจริงนะ ประคองแม่หน่อยดนตรีประคองแม่หน่อยก็ได้นะ
เพลงนี้ให้ลูกนะลูก
คุณแม่พร้อมไหมฮะ
พร้อมค่ะ
three two one
อูอีอาอูอีอาอูเออูอีเอโอเอโอเอโอโอเอโอโอเอโอโอโออาโอเออาโอเอโอเออา
เป็นไงครับภูมิบ้านแม่มา
อูเอ
กลับมาเรื่องไหมครับ อ๋อ ใครก็ได้ครับ หาแม่บนเวที
แม่อย่าเขินนะ เราขึ้นหลังเสือแล้วแม่อย่าเขินนะแม่
อายค่ะ
แม่อย่าอาย
อายค่ะ
แม่อย่าอายถือว่าเป็นหนึ่งบทเพลงที่มีความหมายที่ดีมากๆ 真的是
ความหมายดีคิดมาแล้วค่ะ
真的是一个非常有含义的歌ใครขึ้นซับทันขึ้นซับด้วยนะฮะ
แต่ถ้าไม่ขึ้นก็ไม่เป็นไรนะครับ เพราะว่ามัน <laughs> ครับผม
我我觉得คนสัมคนสัมผัสได้ครับคือครอบครัวนี้เป็นครอบครัวที่น่ารักมากจริง แล้วก็อารมณ์ดีมากจริงนะครับขอเสียงปรบมือนิดนึงได้ไหมครับ
ขอบคุณครับ
คุณแม่อีกสักบทเพลงไหมแม่
พอดีกว่าครับพี่เจมส์ครับ
อ่ะ
โอ้ยอา
อธิษฐานเอาดีกว่า เอางี้คุณแม่ทีมงานเมื่อสักครู่เรายังไม่ได้ร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันแบบพร้อมเพรียงกันจริงๆเราจะร้องเพลง Happy Birthday ด้วยกันนะฮะทุกคนนะเราจะมีการ record นะ